ก็กราบสิครับในช่องเคมเมอร์สิครับ เย่ น่าจัง ที่สีเหลือง โอเค เป็นแนวห้างในเกม ก็ในเกมไหมครับดิจะโดนเด้งออกไง เออมาเล่นเกม Roblox ดีกว่า ยังไงไม่โดนเด้งบ่อยหรอกเท่ากับไหมครับ ไม่ครับโดนเด้งบ่อยมาก ไม่รู้ว่าจะโดนเด้งอะไรต่างๆคือ หมายถึงแบบคลิปวิดีโอนะคือโดนตัดบ่อยมาก มาเล่น Roblox ไอ้เพื่อนจะมาขวางเพื่อน เออ เออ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  ไปยังวะ เอา โดดลงไปเอง อืม You can me ที่มาซา เออ คือพี่ชายมันก็คือเอา อะไร โอ้ เละ You can me ที่มาซามาซาลาหรือมา โอเค ต่อไป อ่ะอีกคนเดิมนี่ว่ะ ไอ้คนนี้สี่ ไม่โดนแฮะ มันนึกว่าจะไม่โดนแต่ก็โดนจนได้ ทำไมสีฟ้าอันนี้สีฟ้าเหมือนกัน สีมันอยู่ใกล้เราไงไอ้สีสีมันอยู่ใกล้หมด อู้ หืม มันซื้อสีด้วย โอ้จะรอดไหมสีเขียว จะรอดไหมจะรอดไหม อือฮึ You can me Jesus เออ อืม ไม่ไม่ใช่คนไม่ใช่คนต่างหานะ แต่คือตายบ่อยเกิน อืม เอ้ย ทำไมมันทำไมมันเกลี้ยงวะ เฮ้ย ไม่ขยับมากกว่า เอ๊ะ อุ้ย โอ้มาขยับเอง โอ้ยเกมเขียนจะรอดไหมเนี่ยดู ไม่รอดไงไม่รอด ไม่ไปไปดูดีกว่าละ วาดรูปแมวหน่อยดีกว่า คุณหูแมว แต่ไม่ได้ว่าไม่ใช่ว่าไม่ทำนะ อัญมณีกับตาข่าวยังทำอยู่แต่ ไม่รู้จะทำตอนไหนไง คือทำตอนไหนก็ได้ คนหูแมวคนหูแมว คนหูแมว เช่นแต่ว่า อ่าฮะ ตรงไหมวะ ไม่ตรงแฮะ ไม่โอ้ยของขยะมันก็มาเกิน จะโดนไหมไม่อยากโดนอีกไอ้ของขยะมันก็มาบ่อยเกิน นั่นคือเราไม่อยากจะ ตัดส่วนที่สำคัญเลยนะ อืม อืมฮึ อืม อืม ไม่ขีดไม่ลงเนี่ย ไม่ตรงแง่ ไม่ใช่ว่าว่าว่าหูแมวยากนะ เอาตรงนะหูแมววาดง่ายมากคืออยากวาดสุดอื่นที่แบบ มาใช้เวลานานไงหูแมววาดแค่แป๊บเดียวก็เสร็จ คือจะเอาแบบหูลงว่าหูตั้งก็ได้ คือแมวมันวาดง่าย ก็เลยเอาอะไรที่ มันวาดยากเอาวาดก่อนละกัน ให้ง่ายๆไว้ที่หลัง ของยากนี่ต้องแก้ด้วยของยาก ยากเสมอ You can be the อืมฮึ หางแมวก็เหมือนกันวาดง่ายๆคือว่าง่ายมาก วาดหูละกัน ว่าของแมวที่ต้องวาดแบบอะไรแหลมๆน่ารักน่ารัก วาดแบบแนวตั้ง เพราะแมวส่วนใหญ่มันเป็นแนวตั้งไง หูแมว โอเค ไม่ใช่แมวไม่ต้องแบบ แหลมปึ๊ด อันนี้ สิบเอ็ดโมงโอ เอา เอาตรงมาว่าสามดีก็วาดไม่ยากหรอก คือไอ้วาดไม่ยากเพราะว่าต้องแบบต้องรู้ว่า โปรแกรมมันทำไงอ่ะแต่ต้องรู้ไง ไอ้ที่บอกว่า วาดไม่ยากคือต้องรู้กลไกของมันอ่ะ ว่าสามดีมันต้องวาดไง อือฮึ อือฮึ เย่เย่เย่ เย่ เอา โอเคน่าจะมีแค่นี้แหละ แล้วก็ทรงผมก็สีดำ อ๋อ เสื้อก็ แมวดำแล้วกัน อืมฮึ สีเอาเขียวเลยแล้วกันนะ อืมฮึ อ๋ออ๋อลืมไป อือฮึ แต่งหน่อยละกัน อืม ต้องว่าไงวะ เป็นไฟ แล้วก็เบอร์เกอร์ สลัด ผัก แล้วก็แค่นี้แหละ ปุ๊บ อืม แล้วแต่งด้วยสี สีแดง โอ้ยมันก็โดนง่ายเกิน แล้วก็สีเหลือง อ๋อหาสีไม่เจอ มัน โอเค เบอร์เกอร์ก็ น้ำตาล เนื้อ ผักก็ สีเขียว อืม ปิดไฟ โอเค เสร็จแล้ว ก็ขอจะกินนี้นะชม จี จี Easy